สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ปุ๊ก็จะมายืดเหยียดขาทั้งสองข้างเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานปุ๊ลองเหยียดข้างซ้ายแล้วรู้สึกว่ามันจะถึงพื้นแล้ว คราวนี้ปุ๊ก็จะมาฉีกขาทั้งสองข้างลงไปพร้อมๆกัน เริ่มจากนอนหงายนะคะ ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ คราวนี้เรายกขาทั้งสองข้างขึ้น ยกก้นขึ้นนะคะ ใช้มือจับส้นเท้าค่ะ แล้วเราค่อยๆฉีกขาออกนะคะทางด้านข้าง ตอนนี้ขาข้างขวาปูถึงพื้นแล้ว ข้างซ้ายก็ถึงแล้ว โอเคนะคะปูจะค้างอยู่ในท่านี้สักครู่หนึ่งนะคะ ปูก็พยายามหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ช่วงหายใจออกปูจะส่งความรู้สึกไปที่ขาทางด้านซ้ายปูนะคะ เพราะว่ามันตึงมาก โอเคนะคะ จากนั้นปูก็ จะค่อยๆผ่อนคลายขาลงค่ะ ก็เหมือนจะพักลมหายใจแป๊บหนึ่งนะคะปูจะทำ3รอบนะคะ รอบที่2ค่ะ เตะขาขึ้น ยกก้นขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆฉีกค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ว่าฉีกได้แล้ว ร่างกายค่อยๆกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีความตึงแล้วก็แบบเจ็บอ่ะ เจ็บจี๊ดๆมากๆเลย ก็พยายามหายใจเข้าออกไว้นะคะ โอเคนะคะ ค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ ขาทางด้านนี้ตึงมาก แต่ก็ ช่วงแรกๆนี่ไม่ลงเลยนะคะ ช่วงนี้ปุ๊ก็พยายามที่จะฝืน แล้วก็พยายามให้กลับมาเหมือนเดิม รอบที่3นะคะ ค่อยๆฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ปุ๊เข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่เขาไม่สามารถฉีกขาลงได้เพราะว่าเขาตึงมาก แต่ก็อยากให้มันฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ มันทำได้แน่นอนค่ะ โอเคนะคะ ก็พักแป๊บนึง เดี๋ยวก็จะฝึกท่าอื่นต่อค่ะ